รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ซีมาครีม เครื่องดื่มสมุนไพรข้าวตองนาคาแลนด์
อ้าวพี่ดุ๊ก
เออ
ตอนนี้พี่เป็นไงบ้างเนี่ยพี่
โอ้โหไปหาหมอมาเบาหวานขึ้นสองร้อยกว่าแล้วว่ะ
ไม่ใช่เรื่องนั้น
อะไรอะ
หมายถึงชีวิตการงานพี่เป็นไงบ้าง
อ๋อตอนนี้พี่เปิด car care
โอ้ยดีดิ
เอ้ย หนักมากเลยตอนนี้อยากจะบอกว่าหน้าร้านนี่ไม่ได้แห้งเลย
โอ้โหลูกค้าเข้าทุกวัน
ฝนตกทุกวัน โอ้โหจะเจ๊งอยู่แล้วเนี่ยสามเดือนมีรถมาล้างสองคันจักรยานคันมอไซค์คัน เออเออแต่อิจฉาเองว่าโอ้โหสบายแล้วรับราชการเป็นทหารเรือสบายไปแล้วดิ
โอ้สบงสบายอะไรกันพี่ผมเนี่ยโดนปลดแล้ว
โดนปลดเรื่องอะไรวะ
ก็ผมอ่ะแค่ไปเปิดหน้าต่างเรือแล้วก็ลืมปิดแค่นั้นอ่ะ
เปิดหน้าต่างเรือแล้วลืมปิดไม่น่าโดนปลดนะเว้ย
ใช่พี่ก็ไอเรือที่ผมเปิดหน้าต่างไว้อ่ะก็เรือดำน้ำ
เรือดำน้ำครับโอ้ไอ้บ้าเขาไปประหารเองก็บุญแล้ว
แล้วตอนนี้พี่ว่างไหมอ่ะ
เออว่างทำไม
ไปช่วยผมกู้เรือหน่อยดิพี่
อย่าว่าแต่กู้เรือเองเลยว่ะตอนนี้ไอ้บังก็ไม่ให้พี่กู้ สามเดือนแล้วมุ้งยังผ่อนไม่หมดเลยว่ะ
โอ้โห แล้วผมทำไงดีอะพี่
เอาอย่างนี้เองไปหาหลอดมาสักอันหนึ่ง จิ้มเข้าไปที่เรือที่หน้าต่างที่แกเปิดไว้ดูดให้หมดเดี๋ยวก็หาย
สนับสนุนโดยยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตราหมอเสง สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี
แยกขา อ่านะ ดูนะ แตงโมหนึ่งลูก ผ่าซีก ไปทางขวาหนึ่งซีกให้เขา ไปทางซ้ายให้เขาหนึ่งซีก นั่ง อ่ะ
เอา แล้วนั่งทำไม
ก็ให้เขาไปหมดแล้วก็นั่งสิ
โอ้โหอันนี้เป็นท่าของ
ไทยเก๊กไทยเก๊กอะไรออกกำลังกายอะไรเงี้ย
ไทยเก๊ก เอาเป็นของจีนใช่ไหม
ของจีนก็แล้วแต่
ก็ของจีนทำไมเรียกไทยเก๊กทำไมไม่เรียกจีนเก๊ก
เออ
จีนเก๊ก
เดี๋ยวไปเยาวราชถามเขา
ไม่แย่ไม่ไม่
ไม่
แค่คุยกันเฉยๆที่ท่านผู้ชมเห็นเราแต่งตัวกันแบบนี้
ฮะ
ก็เพราะว่าเราแต่งตัวตามเทศกาลเลย
กินเจผ่านมาตั้งสี่ห้าวันแล้ว
ก็นี่ไงแต่งตัวตามเทศกาล
ตามยังไงนะ
ก็เทศกาลผ่านไปแล้วเราก็แต่งตามเทศกาลไง
นี่
เฮ้ย จะมาอายอะไรนักหนาเนี่ย
เออ ออกไปสองฉากสามฉากไม่อายมาอายฉากนี้
เอานั่งลงนั่งลง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับโอ้โหเฮ้ย
เด๋อและโยกและพวง
จินนี่นี่
รู้แล้ว
นี่คนจีนคนจีน
คนจีน
ชื่อก็บอกอยู่แล้วจินนี่เนี่ยจีน
ยังไงอะ
เอ้าซินเจียยู่หีจินนี่หัวใช้
นี่
อ๋อนี่จินนี่แล้วมายังไงเนี่ย
มาแท็กซี่ค่ะพอดีไม่อยากขับรถมาก็เลยมาหาด้วยแท็กซี่ แหม หนูล้อเล่นหนูเห็นผู้เฒ่าทั้งสามมีความรู้มากเลย
โอ้โหเรียกผู้
โอ
ค่ะ
เฒ่า
้ยเรียกผู้เฒ่า
หยาบมากเลยเรียกผู้เฒ่า
นะนะมีความรู
เอา
้
นี่
ต่ำกว่านั้นนะหน่อยได้ไหม
นี่ไม่ใช่ผู้เฒ่าธรรมดานะ
แล้วยังไง
ผู้เฒ่าหัวงูด้วย
จะบ้าแล้ว
ต้องมีสร้อยหน่อยภาษาไทยมันจะสวยมาอะไรนะ
เออเท่า
มาหาความรู้ค่ะ
มั่นใจ
มั่นใจ
ว่ามาหาความรู้ที่นี่
ใช่ค่ะเขาบอกกันมาว่าความรู้นี่แน่น
แสดงว่ามาไม่ผิดที่
เอออยากรู้อยาก
อยาก อยากรู้อะไร
อยากรู้เกี่ยวกับเทศกาลจีนค่ะ
อ๋อเทศกาลจีน
โอ้โห ถ้าเราถ้าเราไม่รู้เราจะแต่งกันแบบนี้เลยพ่อใช้แส้
นี่แหละ เนี่ย
อ๋อ
แม่ใช้โซ่
อ๋อเนี่ยพอจะมีความรู้มาพอเป็นเชื้อบ้างไหมที่จะรับความรู้จีนๆเข้าไปเนี่ยอย่างการไหว้พระจันทร์เนี่ยเขาทำไมต้องไหว้พระจันทร์
เออ เออ
อ๋อรู้ค่ะเพราะว่าเราต้องไหว้พระที่ชื่อจันชีเดินผ่านหนูก็ไหว้พระเดินผ่านหนูไหว้ทุกที่เลยค่ะ
พระชื่อจันทร์
พอพระจันทร์มาปุ๊บเราก็ไหว้พอพระจันทร์มาบิณฑบาต
ใช่
แล้วก็
ไหว้พระจันทร์พอรู้ไหม
เออก็มาถามหาความรู้ไว้ก่อนเนาะ
เหรอจากการไหว้พระจันทร์นี่เขาเป็นสิริมงคลอะไรสักอย่างเออ
อ๋อเห็นพอเห็นพระจันทร์แล้วก็ไหว้ก็แค่นั้นนะไม่ใช่อะไร
ไม่จะมันเป็นเทศกาลของเขาพี่
ที่
อ๋องั้นหนูตอบให้ก็ได้ค่ะ
เออต้องตอบสิ
แม่พระจันทร์นะคะเปรียบเสมือนหญิงสาวซึ่งถ้าเราไหว้เนี่ยเราก็เสริมสิริมงคลความสวยงามเมตตาค่ะ
สวยงาม อ๋อ
เมื่อก่อนเขามีแป้งมีอะไรบ้าง
มีแป้งมีกระจกมีอะไรต่ออะไรที่มันน้ำหงน้ำหอมความ
มีกระจก เอ่อก็เสริม
ไหว้พระจันทร์
สวยงาม
บารมี
เพราะพระจันทร์นี่เป็นสวยงามไหมว่าเดือนเพ็ญ
สวยเย
สวยเย็นเห็นอลามหน้าผาแจ่มนวลนูงามแค่พระจันทร์เนี่ยทำให้ท้องฟ้าสวยงามไปหมดจะ
็น
เออ
ก็แผ่รังสีแผ่มาถึงมนุษย์
เดือนสิบสองน้ำนองเต็ม
เขามีแต่เดือนเพ็ญมีเดือนสิบสอง
เป็นคนจีนเหรอถึงรู้
มีเชื้อสายจีนค่ะ
อ๋อกินกินนี่เขาเรียกอะไร
นิดนึง eat
อ๋อจีน กินอิสอิส
แสดงว่าจีนไปเกิดอเมริกา
ก็ไม่
เอาเทศกาลที่ผ่านไปเนี่ยน้องจินนี่
เออ
รู้ไหมว่าทำไมเขาจึงกินเจ
รู้ค่ะ
อ่า
เพราะถ้ากินไวน์จะเมา
เพราะอะไร
เออกินเจเขามีประวัติมา
เออ ยังไงเออประวัติ
ยังไงคะ
กินเจนี่ก็จากคนจีนนี่แหละจากลัทธิเต๋าเขาเรียกว่ากินเจหรือเรียกอีกอย่างว่ากินกินแจ
กินแจอ๋อสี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 
เออกินแจ ใช่ไหม
แบบกินแจกันดีกว่า
เออกินแจกันกินแจกันต้องเอาดอกไม้ออกก่อนไม่งั้น
บ้าเหรอ
เออ
ไอ้บางอย่างก็อย่าไปจำนะ
กินเจหรือกินแจที่เขาเรียกกันนะก็เป็นการ
ยังไง
ถือศีลกินผัก
ค่ะ
ครับ
ที่จีนเขาจัดเนี่ยนะวันขึ้นหนึ่งค่ำถึงขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้าเก้าวันที่เขาถือศีลกินผักเข้ามาในเมืองไทยเนี่ย
อืมเลขเก้า
สมัยกรุงศรีอยุธยา
อืม
ตั้งแต่พศสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
อืม
รู้ได้ไงอ่ะ
อ่าก็อ่านใน iPad เนี่ย แล้วอย่างกินเจกับมังเนี่ยก็จะคล้ายคลึงกัน
มังนี่ก็จีนเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
จีนปะ
อืม
ไม่ใช่
มังไม่ใช่จีนค่ะ
อ้าว
มังมาจากพม่า
เอ้ยจินนี่
อื
มั่วเปล่า
ม
มัง
ชัวร์ป้าค่ะ
ไม่มังอะไร
มันยังไง
มังพยอชวา มังใช่ไหม
โอ้
อืม
โอ้นี่เขาญาติกันหมดเลยเหรอ
เมืองไทย อุ้ยเพื่อนกันเตะเลยค่ะ
มาจากพม่า
ถูกต้องค่ะ
เออ
เมืองไทยมีผลไม้จากพม่าด้วย
อะไร
เฮ้ย
มังคุด มีอีกนะคะมังแก้ว
มันแก้ว
โอ้มังแก้ว
มันแก้วอย่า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 มั่วมังแก้วไม่เอา
อ๋อมังแก้วไม่ได้
ออกมั่วมากอ่ะออกกินมันแก้วอ่านี่มังมัง
ใช่
มัง
อ๋อปุ๊บปุ๊บ
มังแก้วภาชนะภาชนะ
ภาชนะ
ภาชนะที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยมาจากพม่ามีเหรอ
อืมกะละมัง
กะละมัง
สงสัยไอ้มังแก้วเนี่ยหมายว่าคนจีนพูด
เอา
มังบ้าเปล่า
จริงๆแล้วคำว่ามังไม่ใช่มาจากพม่าหรอก
มาจากไหน
มาจากฝรั่งนี่แหละ
อะไรอ่ะ
เอ้ามังกยอชวาชเนกเกอร์
อ๋อ มา
ได้ความรู้ไปเยอะยัง
เพียบแต่อยากได้อีกนะคะ
เออ
อยากได้ความรู้
คนจีนคนไทยเนี่ยทักกันยังไง
โอ้ยคนไทยนี่ก็คนจีนนี่เขาจะเป็นห่วงกันมาจากต่างแดนมาจากข้ามแม่น้ำมาอะไรมาเขาจะเป็นห่วงว่าการกินการอยู่กัน
เออ
อ๋อ
มาเจอกันน่ะเจ๊บอยอ่ะ
อ
เยอะไป
กินืข้าวยัง
ม
อ๋อเป็นห่วงกลัวหิว
เออ
อ่
อ๋อ
อื
า
ม
แล้วคนไทยก็มีแต่ความสุขสนุกสนาน
เออ
อืม
เป็นไงสบายดีเหรอไปไหนมา
ทักนะ
เอ
อะไรอย่างเงี้ยคนตะโกง
อดียังไง
คนไทยติดโกหก
อ่า
อ่า
ไปไหนมาเปล่าไม่ได้ไปไหนหรอกไปเที่ยวมา
อ่า
อ่า
ไปเที่ยวมันยังบอกว่าเปล่าไปไหน
เปล่าเปล่า
แต่บางทีคนถามก็ไม่น่าถาม
ปากแข็งทำไมอ่ะ
เอาบางทีนั่งอยู่หน้าบ้านเงี้ยตอนเช้าๆเงี้ยนะนั่งกินกาแฟอยู่หน้าบ้านพวกขี่จักรยานผ่านมาอ้าว
อ่า อ่า
นายโย่งตื่นแล้วเหรอแล้วก็ไปเลย
มันก็น่าจะรู้
เราก็ปล่อยให้เรางงอยู่เฮ้ยกูตื่นยังวันเนี้ย
เออไม่เป็นไร
เออ
เออ
ดีไม่ขึ้นไปดูบนห้องกูลุกยังวะ คนจีนกับคนไทยเจอกันเนี่ยทักทายไม่เหมือนกัน
อ่ะ ไม่
เออ
คนไทยก็จะไหว้สวัสดีอย่างนี้
เหมือนกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แต่คนจีนก็จะใช้วิธีคำนับ
อ่าพ่อ
ถูกไหมถูกไหม
พ่อ
เออสมมติว่า คนจีน อย่าง ผมนั่งรออยู่จีนนี่มาหา
อ่า
เป็นแบบไทยๆแบบคนไทย
ผม แบบไทยๆแล้วทักทายกันยังไง
โอเค นานฉันคอยไหมจ๊ะ
อ้
ไม่ใช่ทีนี้พูดผิด
อ้าว
ต้องพูดว่าอย่างนี้คอยฉันนานไหมจ๊ะ
อ๋อ นานจ้า
ยังไง
ไม่ใช่ฉันต้องเป็นคนตอบจินนี่ต้องเป็นคนถามถามว่าคอยฉันนานไหมจ๊ะ
นานนานจ้ะ
เออ
สงสัย ว่างไว้เลย ไม่ต้อง พากันไปเล่นนอกไป
อันนี้คนไทย
อ่าคนไทยแต่คนจีนเขาจะคำนับกัน
คำนับกัน
ค่ะ
เออคำนับ เอาสมมติเอออย่างนั้นไงคำนับ
ไปเยี่ยมผู้ใหญ่ที่บ้าน
สมมติว่าน้าพวงเป็นผู้ใหญ่เนาะ
มา ค่ะ
อ่าพอมาถึงบ้านปั๊บเจอปั๊บเจอผู้ใหญ่ปั๊บอ้าวคำนับครั้งที่หนึ่ง คำนับครั้งที่สอง คำนับครั้งที่สามอ้าวศพเคารพแขก
ขอบคุณที่มาเยี่ยมศพฮ่า ว้าย
ทำไมอ่ะ
ยังไม่ตาย
มีคำถามค่ะ
ว่าไง
คำถามอะไรอีกอ่ะ
ผู้เฒ่าเป็นผู้เฒ่าที่มีความรู้เกี่ยวกับเสียงหัวเราะใช่ไหมคะเจนนี่ก็เลยอยากรู้มุกคนจีนมียังไงบ้างอะคะสอน
ก็เล่นงิ้วไง
ก็เล่นงิ้วไง
อ๋อเขาก็เคยเล่นงิ้วกัน
อ้วตางโต
แช่ตะลุ่งตุ้ง
ตาลุ่งตุ้งแซ่จี
ขำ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 ง่ายขำง่าย
อ้วตางโต
ตะลุ่งตุ้ง แช่ ขำง่ายขำง่ายแต่อย่างนี้เราไม่ต้องเล่นอย่างอื่นละแช่ตะลุ่งตุ้ง แช่ตะลุ่งตุ้ง แช่ตะลุ่งตุ้ง
แช่
ยัง
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
ตะลุ่งตุ้งแช่
ตะลุ่งตุ้งแช่
ลากหน้าเส้นใหญ่
ตะลุ่งตุ้งแช่
ตะลุ่งตุ้งแช่
บะหมี่ซุปไก่
ตะลุ่งตุ้งแช่
ตะลุ่งตุ้งแช่
ใส่ไข่เยอะๆ
ยัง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 
อะไรนี่อะไรของแกวะ
นิ้วชี้ นิ้วนาง นิ้วกลางนิ้วหัวแม่มือ
แม่แม่มึง
แม่มือ
แม่มือ
เออแม่มือ
เป็นไงครับ
ขอบคุณผู้เฒ่ามากๆเลยค่ะหนูได้ความรู้เลยค่ะ
เหรอ
รู้ว่าไม่ควรมาที่นี่เพราะไม่ได้ความรู้เลย
แหมหนูอย่าไปประชดประชันตัวเองสิจ้าถึงจะไม่ได้ความรู้ยังไงก็ยังได้ความรู้ติดตัวไปหน่อยนึง
รู้ว่า
รู้ว่ามาที่นี่แล้วไม่ได้รู้อะไรเลย
จริงหนูมาให้ความรู้ผู้เฒ่าอ่ะ
ยังไง งั้นก็ขอบคุณที่มาไม่ให้พวกเราเหงาขอบคุณมากน้องจินนี
ขอบคุณนะค
ขอบคุณขอบคุณ
่คร
ะนาย
มากครับ
ับช่วงนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ
โย
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ยาแก้ไอสมุนไพร ยาแก้ไออาปาเช่
เออเออ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่มีสาระและก็ความรู้มากมายครับในช่วง
เคล็ดไม่ลับฉบับก่อนบ่าย
ครับผมท่านมีปัญหาอะไรก็บอกเราได้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะช่วงนี้นะคะใครมีปัญหาจะปรึกษาเรานะคะเราพร้อมที่จะมีทางออกให้แต่ถ้าวันไหนเราไม่มีทางออกให้เราจะแนะนำให้คุณไปออกทางเข้าค่ะ
ครับ
หรือว่าไปทางเข้าแล้วยังออกไม่ได้อีกเราก็จะแนะนำให้คุณไปออกทางบันไดหนีไฟค่ะ
ครับผมเออไอทางบันไดหนีไฟผมเคยไปแล้วครับผมอยู่ชั้นเก้าพอมองลงไปปุ๊บโอ้โหถ้าลงตรงนั้นสงสัยตกไปตายแน่
อ้าวลงบันไดหนีไฟจะตกไปตายได้ไงคุณ
ไม่มีบันไดครับ
ทำไมอ่ะ
มันหนีไฟไปแล้วแอ
แฮ่ แหมพิธีกรสองคนตลกแต่หัววัน <laughs> แต่เอาจริงๆถ้าใครมีปัญหาอยากจะปรึกษาเราในช่วงนี้นะคะเขียนจดหมายเข้ามาเลยค่ะเราจะเขียนจดหมายตอบกลับทันที
ครับต่อไปเพื่อแก้ไขปัญหาของท่าน
บอกว่าถ้าเราแก้ไขไม่ได้ให้แก้ไขเอาเอง
อ้าวทำไมอ่ะ
ล้อเล่นแหมเขามีคอนเซ็ปต์อยู่แล้วว่าช่วงนี้เรื่องเล็กๆไม่แต่เรื่องใหญ่ๆ
เราทำ
โอ้ไม่เอาสิ ก็เล็กๆยังไม่เลยใหญ่ๆจะเอาเหรอ
จะเล็กจะใหญ่ยังไงแล้วแต่เราก็แก้ไขให้ท่านได้ครับ
ถูกต้องโดยเฉพาะวันนี้มีน้องคนหนึ่งน่าสงสารมาก
ใครอะ
เขียนจดหมายมาปรึกษาเราเขาบอกว่าชีวิตของเขาเนี่ยช่างลุงพับ
อาภัพ
น่าสงสารเขาอยากให้เราช่วยแก้ไขปัญหาแต่ว่าเราก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงให้เขาลองมาอธิบายก่อนดีไหม
งั้นเราเชิญน้องเข้ามาเลยดีกว่าครับ
พบกันเลยค่ะกับน้องริซซี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีเชิญเชิญ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
เชิญน้องนั่งก่อน
งั้นนั่งก่อน
ะ
เลยค่ะริซซี่ริซซี่จ๋าริซซี่
ดีกว่าครับ
ค่ะ
นี่เป็นชื่อเล่นใช่ไหมจ๊ะ
ชื่อเล่นค่ะ
แล้วชื่อจริงนี่ชื่ออะไร
ลิซซี่ดวง หนูล้อเล่น ชื่อลิซซี่นี่แหละค่ะ
อืม ริซซี่จ๊ะวันนี้ที่มาเนี่ยมีปัญหาอะไรที่อยากจะให้เราแก้เหรอ
ค่ะ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า
อืม
ราชวงศ์ถังกับราชวงศ์ปี๊บได้มาสู้กันค่ะ
อืม
พอสู้กันไปสู้กันมานะคะ ราชวงศ์ปี๊บเริ่มจะสู้ไม่ได้
อืม
อ่า
เลยตามราชวงศ์กับป๋อง ราชวงศ์กับแป๋ง ราชวงศ์กระทะมาสู้กับราชวงศ์ถังค่ะพอสู้กันไปสู้กันมา
อืม
ราชวงศ์ถังเริ่มจะสู้ไม่ได้แล้ว ก็เลยไปตามราชวงศ์ตะหลิว
อ่า อืม
ราชวงศ์ถ้วย ราชวงศ์แก้วมา
เออเดี๋ยวไอ้น้องเอาพอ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 เออพี่ไม่อยากมาคุยไอ้เรื่องหม้อไหกระทะอะไรพวกนี้นะครับ น้องฟังพี่นะน้องน้องเอาแบบมันยาวไปอ่ะ
มัน
น้องเล่าแบบย่อๆให้พี่ฟังได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่ะ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคะ ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังเนี่ยนะคะ
นี่ ทำอะไรจ๊ะ
เล่าแบบย่อๆค่ะ
จะบ้าเหรอไอ้นี่มันย่อๆเล่า
จะทำยังไงดีล่ะคะ
เอาแบบสั้นๆอ่ะ
เอาแบบสั้นๆ
อืม
โอเคค่ะ
นี่ทำอะไรอ่ะ
สั้นพอไหมคะ
นะ หมายถึงว่าให้เล่าประวัติของหนูเล่าแบบสั้นๆไม่ใช่มาพับกางเกงให้มันสั้น
เออเอาเรื่องจริงของหนูที่อยากจะปรึกษารายการเราเนี่ย
อ๋อ
เอาละหนูไหนหนูลองเล่าชีวิตของหนูสิว่าหนูเจอมรสุมชีวิตอะไรบ้างทำไมถึงได้อาภัพแบบนี้
อืม
ชีวิตหนูอ่ะเจอมรสุมตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
อืม
เกิดมาพ่อก็ตาย
อืม
แม่ก็ตาย
ตายแล้ว
มีหนำซ้ำมีแชร์อยู่หนึ่งมือ ตาย
ชีวิตเหมือนฟ้าคำลน
เชื่อไหมคะ หนูอะเกิดมาเป็นเด็ก กำพร้า
ไม่มีพ่อไม่มีแม่
ใช่แต่กำพร้าก็ดีไปอย่างนะคะ
มันจะดีตรงไหนจ้ะหนู
ก็กำพร้าไปตัดอ้อยไงคะ
อ่า
อ๋อก็ดีอะช่วยไม่ใช่
หนูอะ นมแม่ก็ไม่เคยกินแต่ที่โตมาได้นะคะก็เพราะว่าหนูกินนมหมา
ฮะ
หนูกินนมหมาโตได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะหมาตัวนั้นชื่อว่าฮันนี่
โอ
อืม
หนู้รักฮันนี่เปรียบเสมือนแม่เลยค่ะ
แล้วไงจ๊ะ
แล้วเรื่องมันก็มีอยู่ว่า หนูอ่ะชอบพูดภาษาหมาแต่โตมาหนูก็เริ่มเรียนภาษาคน
อืม อืม
แต่ว่าหนูชอบเผลอพูดภาษาหมาอยู่บ้าง อะ
อ๋อ เออแล้วยังไงครับพอเวลาพูดภาษาหมาบ้างภาษาคนบ้าง
มันก็ติดสัญชาตญาณกับหมาค่ะ
โอ้ยแสดงว่าทุกวันนี้เราก็ยังติดอยู่สิ
อืม
ติดอยู่ค่ะ
ถ้าเดินผ่านเสาไฟฟ้า
ก็ปวดฉี่
เดินผ่านยางรถยนต์
ก็ปวดฉี่ พูดแล้วฉี่แล้วกันเลยอะ
เอ้ยอย่าเพิ่งฉี่ค่ะน้อง
เดี๋ยวน้องทำไมหนูจะต้องเสียใจอะไรมีปัญหาอะไรมากมาย
ค่ะ อืม
ก็เพื่อนรู้อะค่ะว่าหนูชอบเผลอพูดภาษาหมาอยู่บ้าง
อืม
เพื่อนก็เลยอำหนู
อำว่าไงจ๊ะ
อีลูกหมา
โอ้แรงมากเพื่อน
หนูว่าเสียใจมากเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
หนูก็เลยจับแม่หมาไปแลกกับถังน้ำสองใบ
โอ้แล้วแล้วยังไงต่อ
หนูว่าตกใจพอรู้ตัวขึ้นมา
อืม
แม่หมาก็ถูกส่งออกนอกประเทศ
โอ้
แล้วเพื่อนเนี่ยก็มาอ้ำหนูอีก
อำว่าไงจ๊ะ
อีเนรคุณหมา
โอ้
หนูว่าเสียใจเลยคิดอยากฆ่าตัวตายค่ะ
อ๋อไม่มีปัญหาเลยครับเพราะว่าทางรายการของเราเนี่ยเดี๋ยวจะหาวิธีการฆ่าตัวตายแบบง่ายๆให้กับน้องลิซซี่ครับ
จะบ้าเหรอคุณ น้องก็ไม่ได้อยากได้เคล็ดลับการฆ่าตัวตาย
อ้าวก็ไม่รู้เห็นบอกอยากฆ่าตัวตายมารายการเราเราก็ต้องแก้ปัญหาให้เขาสิครับ
ความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาแค่อยากฆ่าตัวตายแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องเป็นยังไงต่อเล่าต่อสิคะน้อง
คือพอหนูรู้ว่าแม่หนูเนี่ยไปอยู่นอกประเทศ
เออ
หนูก็ตามหาแม่หนูเลยค่ะ
ค่ะ
หนูก็เลยจ้างเรือหางยาวมาสองลำ
ทำไมต้องสองลำอ่ะ
ลำหนึ่งไปไม่ถูกลำหนึ่งก็พาไปค่ะ
โอ้